คุณวิวัฒน์บอกว่าแม่โบคะน้อง6เดือนนะคะนอนดึกมากๆเลยเที่ยงคืนตีหนึ่งทุกวันยังไม่เลิกมื้อดึกเลยแม่ทานข้าวน้อยควรทำยังไงดีอ่ะจริงๆนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าเด็กนะคุณพ่อคุณแม่นะคะจะต้องใช้ระยะในการฝึกนานนะพูดเดิมๆซ้ำๆบ่อยนิดนึงนะคะทีนี้อันดับแรกนะคะเดี๋ยวแก้ปัญหาทีละเรื่อง6เดือนนอนดึกมาก ในส่วนของ6เดือนนอนดึกมากสิ่งที่เราจะแก้เลยนั่นก็คือว่าเราอะค่ะจะต้องปรับเวลาลงนะคะให้ลูกเนี่ยค่ะนอนเร็วจริงๆคือเราอะอยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพาลูกเข้านอนตั้งแต่2ทุ่มเลยจะยิ่งดีนะคะเพราะเมื่อไหร่ที่เราเอาลูกเข้านอนนะคะช้านะคะก็จะยิ่งทำให้ลูกดึกเวลาดึกอะมันจะไม่ค่อยดึกอย่างนั้นมันจะดึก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 ไปเรื่อยๆนะคะอันดับแรกเลยปัญหาเรื่องนอนดึกคุณแม่อาจจะต้องค่อยๆลดระยะเวลาละเลื่อนระยะเวลาเข้ามานะคะอย่างสมมติว่าวันนี้เที่ยงคืนอ่ะพรุ่งนี้สักประมาณ 5 ทุ่มครึ่งทีนี้ถ้าได้ 5 ทุ่มครึ่งก็คงไว้ประมาณสัก 4-5 วันก่อนพอ 5 ทุ่มครึ่งเสร็จปุ๊บ step มา 4 ทุ่มครึ่งอ่ะให้ได้สัก 4-5 วัน คือค่อยๆล่นเข้ามานะคะวันละครึ่งชั่วโมงวันละครึ่งชั่วโมงวันละครึ่งชั่วโมงนะคะคือจริงๆอ่ะอยากให้นอนสักประมาณสักอ่ะ2 ทุ่มขี้ริ้วขี้เหร่สุดก็ไม่ควรที่จะเกิน3 ทุ่มคือหมายถึงว่าแต่ก่อนที่พาลูกเข้านอนอ่ะคือเด็กอะค่ะมันจะต้องมีการปรับ pattern น้องเขาก่อนนะอย่างสมมติว่ามันไม่ใช่ว่าหัวถึงหมอนแล้วเขาจะหลับเลยอย่างสมมติคุณแม่วางแผนแล้วว่าอยากให้ลูกนอน2 ทุ่มเราปรับลดระยะเวลามาเรื่อยๆจนเหลือประมาณ2 ทุ่มแล้วทีนี้เราจะต้องพาลูกค่ะเริ่มเข้ากิจกรรมแปรงกินนมแปรงฟันอ่านหนังสือเล่านิทานตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้วนะคะพอกว่าจะทำนู่นนี่นั่นเสร็จก็2 ทุ่มพอดีนะคะอันดับแรกคือปรับลดระยะเวลาแล้วก็2คือ หลัง4 โมงเย็นไม่ให้นอนตอนเย็นแล้วนะคะคุณแม่บางคนนะคะคือลูกนอนดึกนะคะแต่แม่โบถามไปถามมาหลัง4 โมงเย็นนะคะลูกเขาเริ่มแบบขยี้หูขยี้ตาก็พานอนนะคะปรากฏว่านู่นมาตื่นแล้วนอนอีกทีนู่นเลยค่ะแม่นะคะตี 2นะคะนั่งมองหน้ากันนะคะเพราะฉะนั้นคืออย่าให้ลูกนอนนะคะหลังจาก4 โมงเย็นน่ะถ้าง่วงพาไปทำกิจกรรมพาไปทำนู่นนี่นั่นเลยพาไปเล่นพาไปเดินอะไรพวกนี้นะคะเดินเล่นเดินเล่นเพื่อที่สักประมาณทุ่มหนึ่งก็พาเข้านอนนะคะเนาะอันดับแรกแก้แบบนี้ก่อนนะอ่ะอันดับ2คือยังไม่เลิกมื้อดึกนะคะและก็ยังทานข้าวน้อยคุณแม่สังเกตดูนะว่าเมื่อไหร่ที่ลูกยังไม่เลิกมื้อดึกแล้วก็กินข้าวน้อยมันจะปัญหาไล่เรียงตามกันมาเลยทีนี้นะคะในส่วนของการที่ฝึกเลิกมื้อดึกเอา step แบบนี้จริงๆอะค่ะเราสามารถฝึกไปทีเดียวพร้อมกัน3เรื่องได้เลย1คือ เลิกให้ลูกนอนดึกค่อยๆปรับลดระยะเวลาเข้ามานะคะ2คือให้เลิกมื้อดึกไปด้วยเลยไหนๆก็อยากให้เขานอนยาวแล้วอีกอย่างคือน้องเด็กเมื่ออายุประมาณ4เดือนถึง6เดือนจะเริ่มนอนยาวได้แล้วนะคะในส่วนของความนอนยาวนี้นะคะก็คือว่าเด็กเนี่ยจะเริ่มนอนต่อวันเนี่ยได้ประมาณคือ นอนยาวสุดประมาณ6ชั่วโมงบางคน8ชั่วโมงหรือว่าบางคน10ชั่วโมงค่ะอภิชาตบุตรของพ่อแม่พ่อของคุณพ่อคุณแม่มาเพราะว่าลูกฉันนอน10ชั่วโมงได้อะไรเงี้ยนึกออกไหมอ่ะแต่ถ้าสมมุติว่า step แรกๆเลยนะคะเนาะเราอาจจะค่อยๆเริ่มจากการเลิกมื้อดึกถ้าเราจะ step แรกๆเลยก็แนะนำว่าก็ควรที่จะเลิกสักเที่ยงคืนถึงตีสี่ก่อนก็ได้อะเที่ยงคืนถึงตีสี่ ไม่ให้น้องกินอะไรเลยนะแล้วก็ค่อยๆแบบหลั่นเวลาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะเนาะก็คือ1ฝึกให้ลูกนอนเร็วพอลูกนอนเร็วเสร็จปุ๊บทำเป็น pattern เดิมๆนะคะทุ่มหนึ่งพาลูกกินนมให้เรียบร้อยแปรงฟันให้เรียบร้อยนะคะอ่านหนังสือนิทาน จากนั้นเสร็จปุ๊บนะคะคุยกันเลยลูกวันนี้เราจะนอนตอนกลางคืนกันนะแล้วก็เราอ่ะจะไม่มีมื้อดึกแล้วนะลูกเราจะได้ตื่นกินอีกทีคือตอนเช้าเลยนะคะคนดีแค่นี้ค่ะถามว่าลูกเราเข้าใจไหมไม่ฉันไม่เข้าใจเธอหรอกเธอพูดอะไรพระนางมารดาเธอพูดอะไรเธอพูดไปเถอะฉันไม่เข้าใจเธอหรอกและฉันก็จะทำแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติเธอคือเขาอะถูกสอนมาแบบนี้ตั้งนานนึกออกไหมเพราะฉะนั้นคือเธอก็ต้อง ลูกฉันเอง ลูกฉันเองเกิดอะไรขึ้นลูกฉันเองอ่ะแค่นั้นนะคะแล้วก็เริ่มฝึกเลยค่ะวันแรกล้มเหลวเละไม่เป็นท่าไม่เป็นไรวันที่2เอาใหม่ล้มเหลวเละไม่เป็นท่าเอาใหม่ฝึกแบบนี้ค่ะฝึกแบบนี้ทุกวันทำเหมือนเดิมแต่คนในบ้านจะต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันด้วยนะว่าต้องเลิกมื้อดึกได้ต้องฝึกลูกนอนยาวได้นะคะเนาะทีนี้คือเมื่อเขาร้องนะคะจริงๆถามว่าฝึกนานไหมก็แล้วแต่คนบางคนอาจจะประมาณอาทิตย์นึงบางคนอาจจะประมาณอาทิตย์ถึง2อาทิตย์แล้วแต่เด็กแต่ละคนฝึกง่ายยากไม่เหมือนกันนะคะเนาะทีนี้พอเราอะค่ะเริ่มฝึกได้แล้วนะคะลูกเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเวลาร้องนะคะแล้วเขาไม่ได้รับการตอบสนองไม่ได้กินนมและแม่ก็ยังยืนยันคำเดิมอยู่นั่นแหละว่าไม่มีไม่มีไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะเขาก็จะบอกว่าค่อยๆรู้เรียนรู้แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขไปเองนะคะแต่คุณแม่บางคนบอกว่าโหยแม่ทำได้ไงอะคือบางทีลูกฉันนะกินนมต่อคืน3ขวด4ขวดอย่างเงี้ยเอาเบาๆเธอค่อยๆลดเลเวลลงมาเหมือนเวลาเธอลดน้ำหนักเธออยากลดบอกเธอใช้เวลาฉันถามอยากลด10กิโลค่ะเธอไม่สามารถตัดท้องเธอออกแล้วหายไป10กิโลได้เลยเธอต้องค่อยๆลดจริงไหมอ่ะถ้าในกรณีแบบนี้ถ้าคุณแม่บอกว่ากินคืนนึง4ขวดแม่หรือว่ากินคืนนึงกินเต้า4รอบค่อยๆลด ค่อยๆลดหมายถึงว่าอย่างสมมติว่ากินเต้าก็ต้องค่อยๆคุยกับลูกว่าวันเนี้ยเดี๋ยวให้กิน3รอบนะอ่ะถ้าทำได้ 2-3 วันค่อยๆลดลงเหลือ2รอบ ทำได้ 2-3 วันนะค่อยๆลดลงเหลือ1รอบนะคะประคองจิตใจลูกไว้อะไรแบบนี้ได้แต่ถ้าสมมุติว่ากินขวดอ่ะจริงๆคืออยากให้เลิกกินมื้อดึกแล้วนะคะเนาะเพราะว่า growth hormone จะไล่ได้หลังได้ดีเพราะว่าเมื่อไหร่ที่4ทุ่มลูกยังไม่นอนอ่ะมันจะส่งผลกระทบถึง growth hormone ฮอร์โมนก็คือเป็นในเรื่องของการเจริญเติบโตลูกเราก็จะโตช้านึกออกไหมคะเนาะอ่ะทีนี้ถ้าสมมติกินขวดในวันหนึ่งอ่ะมันกินหลายขวดต้องค่อยๆลดไข่สมมติว่าจากเดิมเคยกิน4ก็ต้องลดลงมาเป็น3อ่ะ3แล้วก็คงไว้ประมาณ 3-4 วันจาก3นะคะกินได้แล้วลดลงมาอีกเหลือ2ขวดนะคะแล้วก็คงไว้ประมาณ 3-4 วันพอ2ขวดปุ๊บเฮ้ยได้อยู่ได้เว้ยอ่ะลดลงมาอีกเหลือ1ขวด 3-4 วันพอ1ขวดเสร็จแล้วนะคะทีนี้จะค่อยๆง่ายแหละเราก็จะค่อยๆลดปริมาณนมลงอย่างสมมติว่าต่อคืนเนี่ยกิน8ออนก็ลดลงเป็น แอบเนียนๆ7 ออน7 ออนเป็น6 ออน5 ออน4 ออนมาเรื่อยๆค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆจนเหลือประมาณ1 ออนค่ะน้องเขาจะรู้สึกว่า1 ออนเนี่ยไม่กระแทกลำไส้แล้วนะคะแล้วก็ดิบไปเลยนะคะเนี่ยอันนี้จะเป็น pattern นะคะที่คุณแม่สามารถที่จะเอาไปฝึกได้ทีนี้ถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกของคุณแม่นอนยาวได้ไม่กินนมมื้อดึกสิ่งที่ตามมาคือกินข้าวเยอะเพราะตอนกลางคืนหิวหิวมากตอนกลางคืนตื่นขึ้นมาค่ะมื้อแรกกินด้วยข้าว เจริญอาหารเลยค่ะคุณแม่ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะคะยาเจริญอาหารก็ไม่ได้เงินเรานะคะเพราะว่าอะไรคือตลอดทั้งคืนนะคะไม่ได้กินอะไรเลยก็เหมือนพวกคุณนะคะเหมือนพวกคุณที่ตอนกลางคืนหลับยาวพอตื่นขึ้นมานะคะก็สามารถที่จะกินช้างได้ทั้งตัวแบบนี้นึกออกไหมคะแล้วก็ถ้าอยากให้ลูกกินข้าวดีกินข้าวเก่งแนะนิดนึงก่อนที่จะป้อนอะไรให้ลูกกิน ก่อนที่จะป้อนข้าวให้ลูกกินนะคะไม่ว่าจะเป็นกินเต้าหรือกินขวดพยายามอย่าให้อย่างอื่นที่นอกเหนือ ก่อนข้าว2 ชั่วโมงนะคะอย่างสมมุติว่าเราวางแผนแล้วว่าเราจะให้ลูกอะค่ะกินข้าวสักเวลาประมาณสัก8 โมงสัก10 โมงอะไรเงี้ยแล้วแต่นะคะเพราะว่าคือน้องเด็กบางคนนะคะคือในการฝึกการเริ่มอาหารเสริมตามวัยก็แล้วแต่เอาเวลาที่คุณแม่สะดวกบางคนก็สะดวกเช้าเช้าบางคนสะดวกสายบางคนสะดวกเย็นเอาแล้วแต่ที่คุณแม่สะดวกแต่ถ้าเป็นช่วงระยะเวลาที่แม่โบแนะนำนั่นก็คืออยากจะให้เป็นสักช่วงสายๆหรือว่าเที่ยงๆนิดนึงนะคะเพราะว่าคือคุณแม่ก็จะได้มีเวลาเตรียมอาหารนะคะแล้วก็เวลาถ้าสมมติว่ากินแล้วเกิดแพ้ฉับพลันขึ้นมานะคะอย่างสมมติว่ากินเสร็จปุ๊บนะคะแล้วแพ้มาเลยในตอนนั้นนะคะก็จะได้ประเมินอาการลูกถูกนะคะแล้วก็จะได้พาน้องไปหาหมอได้นะคะอย่างสมมติว่ากินไปปุ๊บแล้วผื่นขึ้นปากบวมเจอหรืออ้วกแตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้พาน้องไปหาหมอได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ลูกกินข้าวเก่งนะคะเนาะแนะนำว่าก่อนที่จะป้อนข้าวนะคะคืออยากให้น้องกินนมกินน้ำใดๆก่อนเป็นระยะเวลา2 ชั่วโมงแล้วก็หลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วก็อย่าเพิ่งป้อนอะไรใดๆนะคะให้ลูกกินนะคะหลังจากนั้น2 ชั่วโมง จบเลยนะจบเลยไหมจบเลยไหมคะที่ฉันพูดแบบนี้คือคุณเก็ตเลยใช่ปะ